หากว่ามีไฟไหม้ป่ามันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไปยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหรเปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้นเชกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดีมันจะร้อนแรงหากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธความกังวลความโลภความกลัวมันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้นหากเรายิ่งโหมกระพือใส่มันไฟแห่งความเปลี่ยนชังจะอยู่ไฟแห่งความละโมบจะอยู่หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก thank you